สวัสดีครับผม พบกับผมที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอากระถางมาให้ชมกันนะครับ ได้ทำกระถางไว้ เกือบ10 ใบแล้วครับ กระถางเล็กครับ แล้วก็มีกระถางใหญ่12 ใบแล้วครับ
แล้วรถทำไมไม่บอกให้มันขยับเบรกหน้าให้มัน
เอามาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ เอาหมุนให้ชมครับ มีลายดอกลายใบไม้ด้วยนะครับ เนี่ย เอาใบข่อยครับ เนี่ย ใบข่อยมา เอาใบข่อยมาทำ4 กระถาง อีกกระถางหนึ่งเป็นใบมะม่วงนะครับ นี่ครับ5 ใบมีลาย ใบไม้ด้วยนะครับ เนี่ย ใบมะม่วงจะดีกว่าครับ ออกง่าย ใบข่อยรู้สึกว่าจะออกยาก นี่ครับ5 ใบนะครับ เนี่ย ชมแล้วครับเนี่ย มี2 ฝั่งครับ นี่ครับสองฝั่ง มี2 ด้านนะครับ ถังนี้รู้สึก ก็จะมี7 8 9 10 11 12กระถางเล็กมี12กระถางใหญ่รู้สึกว่าจะมี10เนี่ย อันนี้3 ใบซ้อนไว้ครับยังไม่ได้ใส่ ต้นไม้นะครับ อันนี้ก็มี5 ใบครับเนี่ย
พี่โอ้ย เอามาคืน
นะครับ
เอาเก้าอี้มาคืน
ดูนะครับ
เสร็จแล้วไง
ต้นมะขามก็เยอะครับ มีสวนป่าด้วยครับ
ไหนยังนะ น่าเบื่อแล้วนะ
อันนี้ก็จะมืดมืดหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ เป็นต้นผักหวาน
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ ครับ มีต้นผักคะน้าฮ่องกงนะครับเนี่ย รู้สึกจะไม่ค่อยโตครับเนี่ย เนี่ยกระชายก็มีครับ ไปต้านโควิด อันนี้ก็กระถางหนึ่งครับเนี่ย ครับ ครับ ใส่ไว้แล้ว นี่ครับ นี่ อันนี้ทรงบัณฑิตครับ ตั้งไว้บนเสาหน้าบ้านเลยครับ <coughs> นี่ครับ พิมพ์กระถางใหญ่ครับเนี่ย ขาด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เอาออก ทรายยังไม่ได้เอาออกครับเนี่ย ทรายทำพิมพ์ในครับเนี่ย ทำเป็นพิมพ์ใน เอานะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากผลงานกระถางไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครจะทำก็ทำเลยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ เดี๋ยวว่างๆ ตอนกลางวันจะทำให้ดูนะครับ จะทำเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะกว้าง 4 นิ้ว สูง 5 นิ้ว อันนี้กว้าง 7 นิ้ว สูง 6 นิ้วครับ ก็กะประมาณปูนลูกหนึ่งก็จะประมาณสัก 15 ใบ ถังใหญ่ ถังเล็กก็ประมาณสัก 15 ใบเหมือนกัน มันจะได้ประมาณ 30 ใบครับ ปูนลูกหนึ่งก็ 90 บาทหรือยังไง จำไม่ได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมสับข่าสับตะไคร้เอาไว้ต้มยำกันนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ เวลาออกไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมแมสกันนะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม